คน เขาไปก้นลี ตะกี้ต้น ไห้เบิ้งสะกอนไทยไทยนี่วังสะกอนพี่น้อง เดเบิ้ง ความอลังการของปลาอ้ายยยยย ไปใส่ไปใส่ไปใส่ ไปใส่ไปใส่ อ่ะ ปลาขึ้น ปลา ปลามันบืนพี่น้องก็เจ้าเอิ้นว่าปลาบืน อ๋อ เห็นแล้วเห็นแล้ว มันน้ำน้ำมันสิขอนพี่น้องน้ำมันสิขอนมันก็เลยขึ้นใช่ปะ
ปล่อยต่อย
เออ อัน
เฝ้าเฮ็ดไว้ไว้
บ่แม่นผู้ใดสิไปเอาหวิงมาให้ข่อย ข่อยสิจัง
โตนั่นละย่างไปจังเอาหุงไว้ไว้ เขาเฮ็ดเวียกเขาอยู่เขาสิไปเอา เชิญพวกนั้นมานำ